สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยเนาะ ทุกคนครับมันเป็นวันที่เลวร้ายไม่จบไม่สิ้นสักทีของสาวก Yamaha เอฟ ซี ของ Fabio Quartararo นะครับสนามที่ผ่านมาในเมื่อวานนี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่เลอมองเซอร์กิตในฝรั่งเศส home race ของเจ้าตัวนะครับ วันแรก race แรกก็คือ sprint ก็ไม่จบการแข่งขันนะพลาดล้มไปเองไร้แต้ม วันที่สองจบอันดับที่เจ็ดเป็นอันดับที่เจ็ดที่อาจจะมีคะแนนก็เป็นกอบเป็นกำอยู่นะนะครับแต่ถ้ามองลึกๆจริงๆก็คือมันก็ไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นอันดับที่เจ็ดที่มาจากคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยพลาดล้มออกจากการแข่งขันไม่จบการแข่งขันไปเลยได้อานิสงส์ส้มหล่นไป ใช่ไหมมีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเปิดเผยออกมานะครับถึงความเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำงานของแฟบของ Yamaha ที่ฟังแล้วน่าตกใจพอสมควรนะครับทุกคน หลายคนอาจจะมองว่า Yamaha ไม่ทำอะไรหรือเปล่า <coughs> ทำไมดูคาติอาร์พีเดียทำไมทีมนั้นทีมนี้เอาอุปกรณ์ตัวนี้มาใส่อุปกรณ์ตัวนี้มายัดใส่บ้างแล้ว Yamaha อยู่เฉยๆได้ยังไงทำไมไม่ลองทำกับเขาบ้างล่ะไม่ใช่ทีมเล็กซะหน่อยแล้วไม่มีทีมรองนี่ มีแค่ทีมเดียวนักแข่งสองคนเนี่ย ทำไมมันถึงจะจัดสรรงบประมาณมาใช้วิจัยตรงนี้ไม่ได้เชียวเหรอนะฮะเรื่องทำคือทำครับ แต่ทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ไม่โดนใจ ควาตาโรบอกว่าเราเคยทดสอบทดลองในเฮเรสเนี่ยนะครับการทดสอบสนามก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> ก็ได้ทดลองชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียไม่ว่าจะเป็นแชสซีไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทดลองเข้าไป แต่นะครับนักแข่งก็ปฏิเสธไงคือมองแล้วมันไม่ดีขึ้นไงฮะ พอมันไม่ดีขึ้นแล้ว มันไม่มีวิธีอื่นที่จะทำได้นอกจากวิธีนี้ฟังแล้วจะตกใจหรือว่าจะหัวเราะหรือว่าจะ ครุ่นคิดนะฮะ ก็คือ เอาวิธีเอา setting รถในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาใช้ฮะ นี่แหละ point หลักที่ผมจะเล่าฮะ ในเมื่อสิ่งใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้หรือมองอีกมุมหนึ่งถ้าใครจะไม่ชอบควาตาราโร่ก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเจ้าแฟบทำไมมันเรื่องมากจังวะ อ่านะฮะทีมก็อุตส่าห์พัฒนาตรงนั้นตรงนี้มาไม่ใช่ว่านักแข่งเขาปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้เองเหรอ ถ้าเราจะมองเข้าข้างทีมงานนะ <coughs> ถ้าเราจะมองว่าอันนี้ก็ทำมาแล้วเนี่ยปีกแอโรไดนามิกชิ้นส่วนต่างๆนะครับแชสซีใหม่ลองมาแล้วท่อไอเสียใหม่ลองมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าตัวเองปรับตัวไม่ได้ไปยึดติดอะไรเก่าๆแล้วไปพานโทษรถ ไปพานโทษชิ้นส่วนน้ำมันไม่ตอบโจทย์เองหรือเปล่าอ่านะครับไม่ผิดถ้าจะให้ความเห็นในแบบนั้นในอีกฝั่งนึง แต่นักแข่งเขาบอกว่ามันไม่โอเคมันจะให้ฝืนใส่ยังไงใช่ไหมฮะก็เลยอ่าแลซ้ายมองขวา ไม่มีทางอื่นน่ะ ทำไมต้องเอาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็ไม่ทราบเหตุผลหรอกแต่ปีนั้นนะครับคือปีที่เขาคว้าแชมป์โลกไง เอาถามทุกคนหน่อยนะครับว่าถ้าให้ถ้าผมตั้งคำถามข้อนี้ไปเนี่ยเพื่อนๆลองตอบผมมาดิฮะในมุมมองส่วนตัวนะ ระหว่าง เอ็ม วัน ในปีนี้ กับ เอ็ม วัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง นะมันมีเอาเป็นข้อโดดเด่นหรือว่าข้อด้อยก็แล้วแต่ แฟบบอกนะครับว่ารถในปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดุดันก้าวร้าวขึ้นมีพละกำลังขึ้น ก็เลยบอกว่าเนี่ยผมไม่เคยขับรถที่ดุดันแบบนี้มามาก่อนเลย ออกตัวไป แล้วด้วยความที่มันดุดันขึ้นมันเลยไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยเสถียร มันเลี้ยวยาก นี่ฮะมันเลี้ยวยาก อืมมันก็เป็นธรรมดานะ ไอ้เรื่องของตรงนี้มันปัญหาเนี่ยดูคติทราบดี ดูคติในยุคหนึ่งทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับเอาเรื่องความแรงความพละกำลังมันเหลือๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ <coughs> ยุคเจจี้มาอยู่ใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สิบสี่นี่ก็ตั้งโครงมาแล้ว แต่ที่ที่ดูคติก็ตอบโจทย์ไม่ได้สักทีในช่วงเวลานั้นเนิ่นนานมาหลายปีเนี่ยก็คือเลี้ยวยาก รถแรงมักจะ control ยากเสมอเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ไม่ต้องเป็นนักแข่งหรอกแค่คนที่ใช้งานนะพวกที่ขับบิ๊กไบค์หลายๆท่านเนี่ยก็เคยคุยกันนะเออมันมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่าง นะฮะแม้ว่าจะมีอะไรมาช่วยอะไรมากมายก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคุณต้องการรถที่แรงๆจริงๆเนี่ยมันก็ต้องสู้กับความดิบความเถื่อนของ ดี เอ็น เอ ของรถ character ของรถอันนั้นให้มันได้ แล้วมันก็ได้อย่างเสียอย่างอ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องนิ่มนวลไม่ต้องอะไรหรอกเอาแรงๆมาเดี๋ยวผมจะทำให้มันเชื่องมือเอง อ่านั่นก็คือมันก็สไตล์ใครสไตล์มันแต่แฟบบอกนี่ผมผมมองว่ามันเลี้ยวยากอ่ะมันไม่ค่อยนิ่งเลย นะครับมันแรงขึ้นก็จริงแหละ ดังนั้นก็เลยเอาจากนี้ไปจริงๆใช้ setting ในในปีนี้ตามข่าวนะครับบอกว่าเนี่ยใช้ใช้ setting ตั้งแต่ปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มา เอนะครับมันผ่านมาสองปีแล้วเนี่ยทำไมใช้ setting เดิมได้วะ คือถ้า <coughs> ถ้าบอกผมว่าเอาเครื่องมาหรือว่าเอาตัวนั้นตัวนี้ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเนี่ย มันยังจะฟังดูสมเหตุสมผลนะครับว่าเฮ้ยเครื่องปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันเสถียรกว่านะมันแรงกว่าเอาเอามาใช้อย่างในฟอร์มูล่าวันเนี่ยมี นะครับมี มันแจกจ่ายไปให้กับทีมรองทีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะบอกว่าเอา setting ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาปรับใช้นั่นหมายความว่าแสดงว่ารถไม่พัฒนาขึ้นเลยเหรอถึงเอา setting เดียวกันมาได้อันนี้เป็นความเป็นข้อสงสัยที่ผมตั้งเข้าไปเพื่อนๆมาตอบข้อสงสัยตรงนี้ผมหน่อย อู้รถมันมันล้าสมัยมาตั้งสองปีแล้วนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยจังสองปีกว่าจะสามปีเนี่ยแล้วคุณไปเอา setting เดิมจากตรงนั้นมาซึ่งผมไม่ทราบว่าเอามามากมาน้อยเนี่ยเอาส่วนไหนมาบ้างก็ไม่รู้ไม่ได้บอกเขาอธิบายกว้างๆว่าใช้ setting ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานะฮะ โอ้โหแค่คิดในแบบนี้เหมือนแต่ก็ก็เข้าใจนะครับว่า คนเวลามันดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างมันจนหนทางจริงนะอะไรที่ยังไม่ได้ทำมันก็ต้องทำเหมือนที่ครั้งหนึ่งดูคติเคยทำอะ อะไรก็งัดมาแล้วกลยุทธ์ตรงนั้นตรงนี้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับงัดมาหมดแล้วเหลืออะไรบ้างมาไล่เรื่องหนึ่งสองสามที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย อ่านะครับก็คืออย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการดิ้นรน จากเฮือกสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ ควาตาโร่ก็ออกมายอมรับว่าปัญหาของผมมีสองอย่างคือหนึ่ง ไม่มีพละกำลังของรถที่จะเร่งแซง สองก็คือทำความเร็วในรอบ qualify ไม่ได้ ถามว่าไหนมันสำคัญและมันจำเป็นกว่า อืมมันพูดยากนะแต่ ไอ้เรื่องของการทำความเร็วในการ qualify ไม่ได้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญกว่าถ้าเอาอะไรที่แบบว่ามีคำว่ากว่าอะไรที่ควรทำก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าในตอนนี้ qualify รอบหนึ่งเนี่ย ตัดสิน สองรอบการแข่งขันเลยตัดสิน sprint ในวันเสาร์ main race ในวันอาทิตย์ ดังนั้นถ้าคุณทำดีได้ตั้งแต่ในการ qualify คุณก็มี grid start ที่ดี ในแง่ตรงกันข้ามในตอนนี้ เอ็ม วัน ไม่ใช่รถที่พร้อมเรื่องของการ flying lap ใน qualify แล้วลุ้น คิว สอง ยังเหนื่อยเลย นั่นหมายความว่าแฟบออกสตาร์ทคันที่สิบสามเห็นไหมนั่นถือว่าพลาดจัดๆเลยนะฮะ พอพลาดมาเสร็จปุ๊บรอบ sprint ก็โอเคออกคันที่สิบสามพลาดล้มไป วันอาทิตย์ก็ออกคันที่สิบสามก็ ทอนลำดับอะไรไม่ได้มาก เนี่ยฮะถ้าลองในแง่ตรงกันข้ามนี่สมมติว่าแฟบกลับมาเหมือนเดิม อ่านะครับคือพละกำลังของรถอาจจะยังไม่ดีงามมากนะแต่วันเสาร์นี่ทำได้ดี ออกสตาร์ทในแถวแรก จะคว้า pole หรือไม่คว้า pole ก็แล้วแต่ออกสตาร์ทในแถวแรกสม่ำเสมอ คิดว่าผลงานมันจะดีกว่าที่เป็นอยู่ไหมผมว่าดีกว่าชัดเจนเลยครับ เพราะว่ารอบ sprint เนี่ยมันแข่งขันกันสั้นฮะ ส่วนมากก็จะแข่งขันประมาณสิบสอง สิบสามรอบไม่เกินนี้เนี่ย ดังนั้นก็คือคุณไปเริ่มต้นจาก grid ที่สิบสาม สิบสี่ลงไปเนี่ยโอ้โหแล้ว ทุกคนต่างเร่งต่างรีบเราได้เห็นใช่ไหมว่านักแข่งคนนั้นคนนี้เกี่ยวกันล้มหรือแม้กระทั่งควาตาราโร่เองนะครับก็ <coughs> มีเหตุต้องไปปะทะกับโอลิเวล่าเนี่ยก็เพราะตรงนี้นะฮะเพราะว่า grid start ไม่ดีก็ต้องเร่งต้องรีบเกินไป แต่ถ้าคุณอยู่ใน grid ที่มันแถวหน้าเนี่ยคุณความเสี่ยงในการที่คุณจะไปแปะใครหรือว่าใครจะมาแปะคุณมันก็ลดลงไปได้เยอะนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าให้ผมเลือกจริงๆนะ ผมก็เข้าใจแหละถ้าถ้ามันเลือกได้ Yamaha เองทุกคนก็คงอยากจะให้มันสำเร็จสองอย่างพร้อมกันเลยได้ไหม อ่าเซตรถวันเสาร์ให้ดี flying lap เพื่อเอา grid start ให้มันดีก็อยากจะทำได้อัตราเร่งแต่แต่อัตราเร่งเนี่ยถึงไม่มีตรงนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามีมีมี qualify ในวันเสาร์ได้ดีกว่าเนี่ยผมว่าตรงนี้สำคัญที่สุดกว่าครับ ไม่ใช่ว่าอัตราเร่งไม่ดีนะครับอัตราเร่งก็สำคัญนั่นแหละ แต่เพียงแต่เอาตรงนั้นก่อนได้ไหมก็คือกลับมาสตาร์ทออกสตาร์ทหัวแถวก่อน นะฮะเอาออกมาสตาร์ทหัวแถวก่อนมันมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเลยแต่พอมาตรงนี้เนี่ยมันความยากขึ้นเป็นทวีคูณแล้วก็คือการที่คุณแซงใครไม่ได้เลยเนี่ยมันมันก็มาจาก grid start คุณไม่ดีนั่นแหละ ผมว่ามันมันมันสืบเนื่องมาจากสาเหตุตรงนี้โดยตรงเลยก็ไม่ใช่อ้อมๆนะโดยตรงเลย เอาลองคิดขำๆนะฮะถ้าสมมติว่าควาตาโร่ออกสตาร์ทแถวแรกเนี่ย นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนำได้เพราะว่ามันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะในช่วงแรกๆเนี่ยแล้วแฟบก็หลังๆมาเริ่มสตาร์ทดีขึ้น อ่าได้คิดคำถามว่าออกสตาร์ทในแถวแรกเนี่ยคุณมีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วพุ่งขึ้นไปแล้วเสร็จปุ๊บถ้าคุณพุ่งขึ้นไปนำก่อนเนี่ย ความเร็วที่มันเป็น race pace เนี่ยของแฟบมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับของ เอ็ม วัน นะฮะถ้าถ้าต้องวิ่งคนเดียวนะ ในในระยะยาวเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปหนี หนีใครหนีได้แต่โดยที่ไม่ต้องไปตามเร่งแซงใครนั่นหมายความว่าถ้าคุณออกนำก่อนหรือว่าถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหัวแถวเนี่ย คุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องแซงใครมากกว่าคุณไปออกสตาร์ทในคันที่สิบกว่าลงไปไอ้ตรงนั้นนะคุณจะต้องแซงอย่างน้อย สี่ห้า คันคุณถึงจะได้ลุ้นคะแนน แต่ถ้าคุณอยู่หัวแถวเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องลุ้นแซงใครก็ได้บางทีคุณก็มีโอกาสได้ โพเดียมมีโอกาสติด top สี่ top ห้า เห็นไหมฮะ ดังนั้นก็เลยผมเลยขอเลือกว่าโอเคนะครับไอ้เรื่องการเร่งแซงเนี่ย เอาไว้ก่อนก็ได้ เอาไปทีละเรื่องก่อนให้มันจบ เอาเนี่ยนะครับเซตรถยังไงให้มี grid start ที่ดีเนี่ยหรือจะเป็นข้อผิดพลาดของนักแข่งเองผมก็ไม่ทราบได้หรอกฮะเราก็ไม่ได้ไปไปโจมตี Yamaha ด่า Yamaha เปล่าเปล่าเปล่าอย่างเดียวเราก็ต้องมองไปมุมกว้างใช่ไหมล่ะฮะว่าหรือว่านักแข่งก็เปลี่ยนสไตล์ยังไงไหมนะครับอะไรยังไงหรือเปล่าเราก็ต้อง มองแฟร์ๆกันไปแต่ใดๆแล้วมันเป็นปัญหาของทั้งหมดนั่นแหละจะเกิดจากนักแข่งจะเกิดจากรถจะเกิดจากวิธีการจัดการวิธีการ ทดสอบทดลองรถวิธีการพัฒนารถวิธีการ setting อะไรต่างๆ เมื่อผิดแล้วก็ต้อง ว่ากันไปนะครับหมายถึงว่าผิดพลาดหรือว่าเมื่อทำได้ไม่ดีเหมือนค่ายอื่นเขาเนี่ย แต่ผมมั่นใจฮะผมผมมั่นใจจริงๆนะฮะใครจะว่าอวยแฟบก็แล้วแต่ ผมมั่นใจว่าศักยภาพ เอ็ม วัน ในตอนนี้ถ้า สตาร์ทหัวแถวได้เนี่ยมันก็ไม่ขี้เหร่หรอกครับเพียงแต่ตอนนี้มันสตาร์ทหัวแถวไม่ได้แล้วประกอบกับมันมี sprint มันเลยทำให้เสียเปรียบสอง สองรอบทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยเท่านั้นเองไอ้เรื่องของการแซงกันใน เอ็ม วัน ก็เป็นรถที่แซงยากมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะฮะ อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของไอ setting สองพันยี่สิบเอ็ดนี่มันมีดีขนาดไหนต้องเอามาเนี่ยก็ต้องรอดูในมูเจโร่ซึ่งมูเจโร่เนี่ยหลายท่านอาจจะแอบยิ้มในใจแหมพี่ปุ้ย ทางตรงยาวตั้ง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยมันจะไหวเร่อนะฮะ <laughs> ไหวไม่ไหวก็ค่อยรอดูนะครับแต่ที่แน่มีเวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนนะตอนนี้ ต้องไปรอดูว่า Yamaha จะมีการ ตกผลึกเรื่องอะไรยังไงกันหรือเปล่า นะครับหลังจากที่ระส่ำระสายมาพอสมควรเนี่ยตามหลังหัวแถวอยู่ สี่สิบห้า แต้ม เวลานี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยควาตาราโร่เนี่ย มีเป็นรักษาการแชมป์โลกอยู่นะครับสถานการณ์เนี่ย แต่พอมาปีนี้เนี่ย top สิบก็ไม่ติดเลยมั้ง <laughs> สี่สิบห้า แต้มแม้จะไม่เยอะเนี่ยแต่มันก็ โอ้นะฮะ ไม่น้อยสำหรับ Yamaha แหละมันไม่เยอะกับคนอื่นเขาก็จริงนะครับทุกคนอ้าวโอเคนะครับก็ให้กำลังใจลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับคงไม่มีถ้อยคำอะไรที่จะบอกไปได้มากสำหรับ เอฟ ซี ของ แฟบ เอฟ ซี ของ Yamaha นะครับ ระยะเวลานะครับก็คงจะเป็นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ค่อยตามข่าวกันหน่อยลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ